ครับต่อไปก็เป็นการกล่าวคำสูตรขวัญบือบ้านหรือหลักบ้านที่เป็นที่เคารพบูชาของลูกของหลานของเฮา ของบ้านของเมือง สีสี สิทธิปพรบวรวิเศษอธิเรศเตโช ชัยตุภวังชัยมังคลังอาคมพรหมวิหาร อาการศาสนาผ่านไปแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรรษา เมื่อนี้เป็นเมื่อวันที่เก้าเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นสามค่ำเดือนสาม มื้อนี้แม่นมืองามยามนี้แม่นยามโชค มื้อนี้แม่นมือหายจากโรคโรคาพ่อแม่พี่น้องทั้งมวลชวนกันมาทำบุญตักบาตรคณะญาติน้อยใหญ่ใจกุศลมีชายหญิงทุกคนบ่คราน มาทำบุญบุญบ้านเดือนสามตามประเพณีทำทุกปีบ่ได้ขาดเดือนสาม ออกใหม่สามคำมาทำบุญตักบาตรและสังฆทาน ถวายภัตตาหารยามมื้อเช้าถวายข้าวแด่พระสงฆ์ ชาวบ้านมาตักบาตรมือถือกระทงหน้างัวมานำ มีข้าวดำข้าวแดงเรียบร้อยสายห้อยอย่างดีเป็นเครื่องพี่ทรงถ่ายคงของหายออกนี้ไป ของอัปรีจันไรปัดเป่าให้หายไปกับปีเก่าสาบสูญ ปีใหม่มาให้คำคูณไปหนาให้ค่าขึ้นมีกำไร ไปใส่มายาขัดของผงพี่น้องอยู่สุขี สามัคคีหักห่อใจตั้งต่อกระทำการ เมื่อนี้การทำบุญให้ท่านเสร็จเรียบร้อยใจหักชมซื่นซอยเบิกบานจึงพร้อมกันหาผ้าพานแว่นฟ้า พร้อมเพียงหน้าแต่งผ้าขวัญกลุ่มแม่บ้านทั้งมวลหยิบใบกล้วยสวยใบสีตกแต่งดีเรียบร้อย ฝ่ายผู้แขนหอยเป็นถันตั้งใส่ขันงามดูอาจ ตั้งใส่ศาสตร์ผืนลายคนทั้งหลายพำพร้อม มานั่งล้อมผ้าขวัญ คนทั้งมวลสงบเงียบนั่งพับเพียบประนมกรนั่งซ้อนร้อนรวมนั่งซ้อนร้อนรวมกันเป็นกลุ่มทั้งน้อยหนุ่มและหญิงสาวหัวขาวและเฒ่าแก่พ่อแม่กรรมการประธานและบ่าวไพร ผู้ใหญ่บ้านสะพานเมืองมานั่งเฮืองผ้าขวัญทุกซ้ำ มื้อนี้เป็นมือออกใหม่สามคำเดือนสามเป็นมืองาม ตามเหตุเป็นจารีตประเพณีพี่น้องจึงพร้อมกันมาบายสีร่วมเป็นหมู่พวกเฮาอยู่ร่วมกัน อยู่เป็นมิตรเผ่าสัมพันธ์ พี่น้องมีกิจการขัดข้องอาศัยกัน ผู้มีให้แบ่งปันผู้ทุกข์ให้ ผู้น้อยให้เคารพผู้ใหญ่ฟังความ อย่าละหลวมเหลวไหลไปทำบาป ละชั่วบาปอย่ากระทำพอเด้อ บ่ละบวนแล้วข้าจักเอิ้นเอาขวัญ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญผู้ใหญ่บ้านเฒ่าแก่ตุลาการ ขวัญลูกหลานเล่นล้นหุ่นบางนางเท้า ขวัญชาวบ้านประชาชนทุกเหล่าให้เขามาอยู่เหนือกายเจ้ายานี ขวัญสัตว์เลี้ยงงัวควายเป็ดไก่หมูหมาห่านพร้อมสัตว์เลี้ยงทุกตัว มาอยู่บ้านอย่าไปเที่ยวทางไกลอย่าได้ไปทางเรืออย่าไปเหนือไปใต้ ให้เจ้าขึ้นมาบ้านเฮือนซ่านบ้านซองให้สามัคคีปองดอง อย่าเป็นโจรผู้ร้ายมือสั่นใส่กัน เด็กวัยรุ่นว่านั่นอย่าสูบฝิ่นกินกัญชา ให้รักษาศีลธรรมให้เร่งเรียนความรู้ อย่าเป็นคนเจ้าชู้หุนลู่ทางเพศ ระวังเอดส์สิเข้าเนื้อเด้อเฒ่าอย่ากระทำ ให้เจ้าจำเอาไว้คำสอนของพ่อแม่ เฒ่าแก่และพี่น้องลุงป้าเพิ่นสอน บนเจ้าทำการทำบุญมื้อนี้ให้ตุ่มตอมถนอมใจให้สดใสโสภาอันมัวเงินคำลาน เจ้าทำท่านด้วยเงินน้อยให้ลอยมาอีกแสนทอ มีแต่ทางพบพ่ออย่ามีเศร้าหม่นหมอง เฮ็ดอันใดให้ถูกต้องไปตามปองบ่มีค่า ขึ้นรถราบ่มีชน ขึ้นรถยนต์ให้ถึงที่ ให้มีดีสาเด้อเจ้ามาทำท่านโรคอย่าพาน ด้วยอำนาจผลทาน ให้เจ้าสุขยิ่งลำไฟหายนั่นอย่ามี ขอจงมีอายุวันนะสุขะพละ ทุกที่พาราตรีการก็ข้าเถิด สาธุ